ไม่มีน้ำหมด ให้มันเป็นน้ำมันที่มันเป็นกับ เนื้อ กับปลาหมึกเลย ต่อไปก็ใส่เครื่องเลยปะ เครื่องที่เราตำไว้ ใส่เครื่องลงไป กลิ่นจะแรงหน่อย ที่สำคัญนะ ขาดไม่ได้ ค่อยๆหยอดนะครับปลาหมึกมันเค็มอยู่แล้ว
เมื่อกี้ซอสหอยนางรมนะคะ อันนี้ซอสฝาเขียวค่ะทุกคน
ฝากเจ้าสักหน่อย โอ้
ปลาหมึกกระเด็น
โห กินได้ที่ กระจายไปสามสี่บ้านนะพี่น้อง ปลาหมึกกระเด็นออก เรียบร้อยครับใส่ กะเพรา กะเพราเนี่ยต้องเด็ดใบแช่น้ำมัน ใส่ไป ไอที่เลยพี่น้อง อันนี้กะเพราหมูชิ้นกับหมึกนะครับ
เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วจ้าทุกคน